สวัสดีค่ะ แม่บ้านแบบ DIY ค่ะ วันนี้ผมก็จะชวนแม่บ้านนะคะ เพื่อนๆนะคะ มาทำกิจกรรมกันนะคะ กิจกรรมนี้เอ่อแม่บ้านเกือบทุกท่านนะคะ มีกันเกือบทุกคน ยิ่งสาวออฟฟิศมันเชื่อว่าต้องมีกันเกือบทุกคนนะคะ เพราะว่าเราทำงานอยู่ในออฟฟิศนะ มันค่อนข้างจะเย็นเนาะ หรือว่าเราเวลาเราขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะคะ รถปรับอากาศ หรือเราไปที่ไหนๆช่วงอากาศเย็นๆ เราจำเป็นต้องมีสิ่งนี้นะคะ ตัวนั้นก็คือขาดไม่ได้ ที่อยู่ที่แบบนี้เองนะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะนะคะ ที่เราจะต้องทำแต่ต้องเป็นต้องใช้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ หนังยาง ก็เรียกอะไรไอ้ที่รัดมัดผมเนี่ยมันก็ใช้อยู่นะคะ แล้วก็ ริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นนี่ก็แม่บ้านต้องเลือกเอาตามสีผ้าที่แม่บ้านจะเอามาเอามาใช้นะคะ ของแม่แม่ต้องเลือกสีน้ำตาลนะคะต้องบอกก่อน โอเคค่ะ เราไปทำกันเลยนะคะ ว่าจะต้องทำยังไง มันไม่ยากหรอกค่ะ ง่ายๆนะคะ มันใช้เขาเรียกอะไรนะ ใช้จักรนะคะ จักรอยู่ข้างหลังแบบเนาะ มันใช้จักร แล้วก็ใช้มือด้วยนะคะ ประกอบกันไปนะคะ หรือว่าเพื่อนแม่บ้านถ้าไม่มีจักรก็ไม่เป็นไรนะคะ มันไม่ใช่ปัญหานะคะ ถ้าเราจะทำเพราะว่าอุปกรณ์มันก็บอกแล้วมีอยู่แค่ สิ่งนี้นะคะแม่บ้าน แล้วก็ ริบบิ้นนะคะ หนังยาง ไอ้พวกเอ่อตักเอ่อไอ้พวกเขาเรียกอะไรนะเอ่อเข็มด้ายแม่บ้านทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ ผมผมไม่ต้องโชว์ เอาเป็นว่าเราไปลงมือทำกันเลยค่ะไป ค่ะ แมวกระโดดขึ้นมา ปุ๊บตัว ไอ้ปุ๊บตัว ค่ะ เราปรับกล้องกันเสร็จแล้วเนาะ เราก็มาทบผ้ากันนะคะแม่บ้าน โอเคไหมเนี่ยค่ะ ผ้ามันก็จะผืนอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวขอจัดการแมวก่อนนะอะไรปุ๊บตัวอะไรชอบ อะไรอัพบ้าดูสองอะไรดิส บ้า อะไรแอบแมซี่ นะคะ ผ้ามันก็ อย่างที่เราดูกันนะคะผ้านะคะ บางส่วนอาจตกกล้องไปบ้างนะคะ แต่แม่บ้านทุกคนรู้นะคะว่า เราต้องมาทบกันสามเหลี่ยมเนาะเนี่ยค่ะ สามเหลี่ยมเสร็จนะคะ เราก็ทบอีกรอบนึงนะคะแม่บ้าน เดี๋ยวเราจะมาหา ใบหน้าของแต่ละคนนะคะ จับนะคะแม่บ้าน เพราะผ้าเนี่ยมันจะดิ้นนะคะแม่บ้าน นะคะ เพราะมันตกสามเหลี่ยม นะคะ มันจะดิ้นนะนะคะแม่บ้านเนี่ยค่ะ แม่บ้านก็กัดไว้ก็ได้นะคะ เนี่ย กันเหนียวนะ เมื่อได้สามเหลี่ยมแล้วนะคะแม่บ้านเนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ถูกไหมคะแม่บ้าน โอเค มาดูความสำคัญของมันตรงนี้นะคะ ความสำคัญตรงนี้นะคะ แม่บ้านต้องระวังนะคะ แม่บ้านก่อนจะวัด แม่บ้านอย่าวัดไปอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้คือการยกตัวอย่างสมมติมันยี่สิบสามแล้วมันถูกไหมคะสิบเอ็ดครึ่งมันก็กัดอย่างนี้เลย ไม่ได้นะคะแม่บ้าน ไม่ได้นะคะ เพราะว่าผ้ามันตกยืดเดี๋ยวมันจะเกินนะคะเนี่ยค่ะ พอวัดปุ๊บ เห็นไหมคะ มันเท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกเท่ากับคนใบหน้าใหญ่ แล้วถ้าคนใบหน้าใหญ่ก็บวกเข้าไปอีกนะคะ ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นก่อนจะกัดหรือว่าก่อนจะวัดนะคะ แม่บ้านกัดอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อกันมันขยาย แม่บ้านกัดแล้วใช่ไหมคะ ดึงเขาตึงนิดนึง แม่บ้านจุด มันเป็นเทคนิคนะคะ แม่บ้าน ทำไมเดี๋ยวแม่บ้านจะมีปัญหานะคะ จุด จุด หรือใครมีช็อคนะคะ ช็อคขีดนะคะ แล้วเราก็ดูนะคะ สิบเอ็ดครึ่ง หรือแม่บ้านมีเข็มหมุดอีก แม่บ้านก็เข็มหมุดมากัดเลยนะคะ กัดนะคะ เพราะนี้มันจะไม่ขยับแล้วนะคะ มันจะคงรูปของมันนะคะ โอเค แล้วแม่บ้านก็ตรงนี้อีกนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ดึงวัดไปเรื่อยนะคะ ดึงค่อยๆดึงนะ ไม่ใช่ดึงแบบกระโชกโฮกอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมันผิดนะคะ คือดึงเบาๆนะคะ แม่บ้านดึงเบาๆนะคะ พอดึงเบาๆเสร็จ เดี๋ยวมันจะตรงกันเลยนะคะ โอเคนะคะ นะคะ แม่บ้านก็ทำอย่างนี้ไป ทำไปเรื่อยเลยนะคะ แม่บ้านนะคะ ทำไปเรื่อยยาวไปเรื่อยเลยนะคะ ยาวจนกระทั่งให้ได้ยี่สิบสี่นะคะ แม่บ้าน โอเค นะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องกระตุกตรงนี้หน่อยนะคะ บางๆนะคะ แม่บ้าน อย่ารุนแรงกับเขานะ โอเค เมื่อแม่บ้านได้แล้ว จุ๊บ ได้แล้วนะ ตึงๆแล้ว เห็นไหมมันจะตรงของมันโดยอัตโนมัตินะคะ แม่บ้าน นี่ค่ะ นะคะ เขาจะตรงเข้าโดยอัตโนมัติเลย โอเค ถ้าแม่บ้านตอนจะไปเย็บนะคะ แม่บ้านก็ติ๊กเข้านิดนึงนะคะ ติ๊กนะคะ หรือขีด หรือจะเอาเนี่ยค่ะ จุดนะคะ ดินสอจุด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 นะคะ จุดไปเรื่อย หรือว่าจะตี ถ้าตีเนี่ยมันจะอาจจะแบบลำบากนิดนะคะ เพราะมันจะย้วย ก็แบบเบาๆ สะกิดเบาๆนะคะ แม่บ้าน โอเค เส้นที่หนึ่ง เราเย็บตรงกลางนี้นะคะ กลางที่เราขีดเอาไว้ หนึ่งเส้นแล้วนะคะ เส้นที่สอง เย็บด้านริม เส้นที่สาม เย็บด้านนอกนะคะ ทั้งหมดสามเส้น เพื่อ เพื่ออะไรคะ เพื่อเดี๋ยวเราจะรูด รูดกันอย่างนี้เนาะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วมันจะออกมาสวยนะคะ มันจะออกมาสวย แล้วก็เวลานั่นนะคะ วัดขอบใบหูของแต่ละคนนะ ไม่เท่ากันนะ ของแม่ก็จะห้าเซนครึ่งนะคะ จากจุดตรงนี้นะคะ ห้าเซนครึ่งหรือหกเซน อันนี้เดี๋ยวจะดูอีกขั้นตอนนะ นี่แหม่มทำให้คร่าวๆให้ดูว่าเพราะอะไรแหม่มถึงต้องให้เดินสามเส้นนะคะ เพื่อเราจะรูด เมื่อรูดเสร็จมันจะหาให้ได้ห้าครึ่งหรือหกแล้วแต่อันนี้นะคะ ไม่มี ไม่ ไม่ได้ตายตัวนะ เราก็ไปเย็บกันเลยนะคะ แม่บ้าน ไป ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราลอง ใส่หน้ากาก ที่ทำมาจากผ้าพันคอนะคะ ว่าเป็นยังไงเอ่ย เออมันขอปลดนิดนึงนะคะ เพราะว่าแสงจ้า โอเคค่ะ แหม่มคิดว่าคลิปนี้คงจะถูกใจกับสาวออฟฟิศนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ชอบผ้าพันคอนะคะ เราเอามาดัดแปลงทำหน้ากากกันเนาะ ได้ประโยชน์ ป้องกันโรคนะคะ ป้องกันการเบียดเสียด บนรถไฟฟ้ารถเมล์นะคะ รถปรับอากาศ หรือว่า เวลาเราเดินไปไหนมาไหนเนาะ ก็ได้ประโยชน์จาก ผ้าพันคอนะคะ แล้วก็ยังเป็นแฟชั่น นี่สำหรับสาวๆที่ชอบ นะคะ เวลาเราทำงานอยู่ออฟฟิศเราก็จะสไตล์แบบนี้เลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงออกจากรถ เข้าออฟฟิศ ก็ แบบนี้เลย นะคะ นี่ค่ะแม่บ้าน เพื่อนๆนะคะ แหม่มก็หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆแม่บ้านและเพื่อนๆสาวออฟฟิศนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ชื่นชอบผ้าพันคอ นะคะนี่ค่ะเราก็ปลดลงมาถ้าเราพอไม่มีคู่ขน นะคะ ก็แหม่มขอบคุณเพื่อนๆ เก่านะคะที่ติดตามแหม่มแล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆใหม่ที่ กด ผ่านมาเจอคลิปแหม่มนะคะอย่าลืมกดติดตามแหม่มนะคะเวลาแหม่มมีคลิปดีๆจะได้ เด้งขึ้นบนมือถือนะคะกด subscribe หรือกดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะจะได้เอาไว้ทำ หน้ากากป้องกันการเบียดเสียดป้องกันโรคโควิดกันเนาะ เอาเป็นว่าแหม่มก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะแม่บ้าน และสาวออฟฟิศนะคะถ้าเจอคลิปนี้แหม่มคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างเยอะเลยนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่ชอบผ้าพันคอนะคะเพื่อนๆที่ชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆเอาเป็นว่าแหม่มขอบคุณก็แล้วกันนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ